ขบวนเก้าสี่หกนะครับเป็นขบวนรถ ด่วนพิเศษดีเซลรางปรับอากาศจัดเฉพาะนะฮะของชมรมคนรักรถดีเซลรางแล้วก็ทีมนั่งรถไฟสายแข็ง นะครับสำหรับวันนี้นะฮะจัดเดินขบวนพิเศษนะฮะ จากกรุงเทพ มาที่ผาเสด็จนะฮะ มาที่มอหลักหิน มาที่จีระ แล้วก็หยุดที่บ้านดงพองนะครับ สถานีรถไฟเก่าที่บ้านดงพองแล้วก็ มี มามาที่บัวใหญ่เสร็จแล้วก็จะวกกลับไปทางเส้นทางสายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ นะฮะไปจอดที่บนเขื่อนนะฮะ แล้วก็ จอดถ่ายรูปที่สะพานสะพานเหล็กนะฮะข้ามทางหลวงเส้นชัยภูมินะฮะ แล้วก็จะไปที่แก่งคอยแล้วก็จะกลับเข้ากรุงเทพนะฮะ เป็นชมรมคนรักรถไฟ ดีเซลรางนะฮะชมรมคนรักรถดีเซลราง แล้วก็ทีมนั่งรถไฟสายแข็ง ก็ขอบคุณทีมงานนะฮะวันนี้นะครับได้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ นะครับระหว่าง คน ที่มี มุมมองเดียวกันนะฮะรักรถไฟเหมือนกัน นะฮะ วันนี้ใช้รถแดวูสองคันนะสองห้าหนึ่งสาม นะครับ แล้วก็ อีกคันหนึ่งนะครับ สองห้าสองสี่ นะฮะ นะครับเป็น ขบวนรถพิเศษนะฮะซึ่งใช้รถดีเซลรางแดวูซึ่งปกติแล้วเนี่ยรถดีเซลรางแดวูจะไม่ได้มาวิ่งเส้นทางสายอีสานตอนบน นะครับเพราะว่าทางอีสานตอนบนเนี่ยจะไม่มีขบวนรถที่ใช้แดวูวิ่งนะฮะ จะเป็น ที เอช เอ็น แล้วก็จะเป็นดีเซลรางท้องถิ่นแต่ว่าวันนี้นะครับเป็นรถดีเซลรางแดวูซึ่งก็จะแปลกหูแปลกตานะครับเข้ามาในพื้นที่ ของภาคอีสานนะครับ ขอบคุณนะฮะเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่โดยสารมากับรถไฟขบวนนี้แล้วก็ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมสุรเสียงพระพาสวรรค์นะฮะลาเพื่อนไปก่อนเดี๋ยว ว่างๆจะ ลงคลิปให้ชมกันนะครับสวัสดีครับ